สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ วิทย์นะครับจาก Inner Balance by นกเอี้ยงนะครับคลิปนี้ค่อนข้างมีสาระนิดนึงนะครับข้อเหวี่ยงที่เราเห็นอยู่นี้นะครับเป็นข้อเหวี่ยงของ จี ที อาร์ นะครับ Skyline อาร์ สามสิบห้า นะครับ ไอตัวแดงๆนี่คืออะไรครับตัวแดงๆนี่คือ Bob Weight นะครับ Bob Weight คืออะไร Bob Weight คือการแทนค่าน้ำหนักของก้านสูบลูกสูบชาร์ปสลักก้าน grip lock เข้าไปนะครับ นี่นะครับเอ่อตัว Bob Weight ตัวนี้นะครับที่อยู่ในแท่น balance ตอนนี้นะครับ เอ่อเป็นน้ำหนักของลูกก้าน standard นะครับเราจะมาดูกันว่าค่า balance จากโรงงานเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่แล้วเมื่อเราทำการเปลี่ยนลูกกับก้านของซิ่งเข้าไปเนี่ยค่า balance เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะไหมเดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูกันครับติดตามเลยครับ เริ่มเลย ค่าที่เพื่อนๆจะเห็นนะครับ เป็นค่า balance จากโรงงานนะครับโรงงานนิสสันนะครับ ตอนนี้นะครับค่า standard จากโรงงานนะครับด้านหน้าอยู่ที่ สี่จุดเก้า กรัมนะครับด้านหลังอยู่ที่ สามจุดหก กรัมนะครับคลิปต่อไปนะครับเราจะมาถ่ายกันให้เห็นว่าเมื่อเพื่อนๆที่ขับ จี ที อาร์ นะครับซื้อลูกกับซื้อก้านซิ่งมาใส่แล้วเนี่ยค่า balance เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี หรือไม่ดี ยังไงติดตามตอนต่อไปนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยผมใช้ ลูกก้านเดิมนะครับแล้วก็ใช้น้ำหนักลูกก้านเดิมเนี่ยมาทำ Bob Weight นะครับจะเห็นได้ว่าค่าความสั่นจากโรงงานนะครับด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเก้า กรัมนะครับด้านหลังอยู่ที่ สามจุดหก กรัมนะครับตอนนี้ เอ่อเครื่องสามสิบห้าตัวเนี้ยเปลี่ยนลูกกับก้านซิ่งนะครับลูกซิ่งกับก้านซิ่งเพราะฉะนั้นน้ำหนักลูกกับน้ำหนักก้านเนี่ยมันเปลี่ยนไปไม่เท่ากับของ standard นะครับผมก็ต้องทำค่าน้ำหนัก Bob Weight อันเนี้ย ขึ้นมาใหม่แทนค่าขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าเพื่อนๆ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านเข้าไปแล้วเนี่ยค่าความสั่นเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะไหมก่อนที่เราจะทำการ balance มันนะครับอ่ะเราจะมาดูค่า เริ่มต้นเลยครับ เริ่มแล้วนะครับตอนแรกนะครับ ตอนแรกนะ ลูกก้านเดิมนะครับ ด้านหน้าอยู่ที่ สี่จุดเก้า นะครับ ด้านหลังนะครับ อยู่ที่ สามจุดหก นะครับ โอเคเราจะมาดูกันว่าเมื่อผมทำ Bob Weight ใหม่นะครับเป็นลูกก้านซิ่งน้ำหนักใหม่ที่ใส่เข้าไปถ้าเราไม่ทำการ balance ใส่เข้าไปเลย ค่าความสั่นจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจะดีขึ้นหรือจะแย่ลงนะครับเรามาดูกันนะครับ เอาเลยพี่ยัง เอาเฮ้ย ทำไมสั่นหนักกว่าเดิมอีกอะ ด้านหน้าอยู่ที่ สิบสามจุดหก กรัมนะครับ ด้านหลังอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง กรัมนะครับ หมายความว่าอะไรอ่ะ หมายความว่า ถ้าเพื่อนๆเป็นเครื่อง V นะครับ เป็น GTR r สามสิบห้า นะครับอ๋อฮะลูกเพื่อนๆเปลี่ยนลูกกับก้านซิ่งไปแล้วนะครับ เครื่องจะสั่นมากกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับ ผมจะทำการ balance ข้อเส้นนี้นะครับ นี่คือคลิปสุดท้ายคลิปจบนะครับ ข้อเส้นนี้เราก็ใช้เวลาการทำตั้งแต่เที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็ ตีหนึ่งกว่าแล้วนะครับ โบราณว่าไว้นะครับ ไม่มีเขาใดสูงเกินเข่า ไม่มีเขาใดสูงเกินใจ เดี๋ยวจะมาดูหลังจากที่เราทำการ balance เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆก็เห็นไปแล้วนะครับ ว่าถ้าเราทำการเปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านซิ่งไปแล้วน้ำหนักลูกน้ำหนักก้านเพี้ยนไปจาก standard นะครับ มันจะทำให้ข้อเหวี่ยงเนี่ยไม่ balance สั่นมากขึ้นกว่าลูกก้าน standard นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านนะครับ เราจะต้องเอา ข้อเหวี่ยงมาทำการ balance นะครับ ในเครื่อง V นะครับ นี่เราจะมาดูนะครับ สุดท้ายเป็นยังไงบ้างนะครับ ผลงานของเราครับพี่เอียงกดครับ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ข้อเหวี่ยง อาร์ สามสิบห้า เส้นนี้ เพื่อนๆคนใดนะครับ ที่มี อาร์ สามสิบห้า มีเครื่อง V นะครับ ที่ทำการเปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านนะครับ อย่าลืมนะครับ มันจะมีการสั่นมากขึ้นกว่าเดิม อย่าลืมส่งข้อเหวี่ยงมาให้ inner ของเรา balance นะครับ รอชมข้อเส้นต่อไปว่าผมจะเอาข้ออะไรมาทำให้ดู สวัสดีครับผม